แล้วค่ะ วันนี้สวัสดีจากประเทศฟินแลนด์นะคะ นั่งรถมาทำงานสองป้าย รถว่างมากเลยค่ะ ไม่มีคนเลยค่ะ ไม่มีคนหรอก รถว่าง อากาศก็เริ่มดีแล้วค่ะ รถว่างอากาศเริ่มดีแล้วประเทศฟินแลนด์นะ แต่วันนี้ฝนรินนิดๆให้ snow มันแห้งมั้งให้ snow มันละลาย จอดรถตรงนี้ก็ดี Kiitos. ฝนรินหน่อยๆทำให้ snow ละลาย ทำงานก่อนนะ อากาศดีค่ะ มันไม่หนาว สุขสันต์วันศุกร์นะคะเพื่อนๆทุกคน จากประเทศฟินแลนด์